จองบ้านแล้วให้มั่นใจว่าได้บ้านกันนะคะ แต่ที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่ได้บ้าน แต่ยังได้คุณภาพชีวิตที่อยู่ในบ้านพร้อมสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยให้ทุกวันอยากอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข วันนี้พี่แดงพามา Update หน้างานโครงการ KGrandVille โครงการ สอง กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในระบบของช่วงการวางระบบท่อระบายน้ำ ซึ่งท่อระบายน้ำที่โครงการใช้เนี่ยมีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดหก มิล ศูนย์จุดแปด มิล ไปจนถึงขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งเป็นท่อขนาดใหญ่ที่จะช่วยให้ระบบการโฟลว์ของน้ำในโครงการที่ออกไปเชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำสาธารณะ สามารถระบายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มั่นใจได้เลยล่ะค่ะว่าถ้าอยู่บ้านในโครงการแล้วเนี่ยหมดกังวลกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมน้ำเจิ่งนองในโครงการแม้ว่าในวันที่ฝนตกอย่างหนักนะคะเพราะระบบท่อที่เราจัดวางไว้ นอกจากนี้เนี่ยระบบหน้างานของเราบ้านแต่ละหลังในโซนด้านหน้าใกล้จะเสร็จกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณสักกลางเดือนหน้าเราจะได้เห็นบ้านทยอยเริ่มเสร็จกันแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญสภาพในโครงการสวนสวยแล้วก็ถนนก็จะทยอยตามมานะคะ คุณลูกค้าก็จะเริ่มทยอยเข้าสู่บ้านที่มีสภาพแวดล้อมในโครงการมีสวนสวยล้อมรอบ ตั้งแต่หน้าโครงการยาวไปประมาณ ห้าร้อย กว่าเมตรนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข และใช้ชีวิตที่อยู่ในบ้านพร้อมด้วยรอยยิ้มทุกวันอย่างมีความสุข ในอีกประมาณไม่เกิน สอง เดือนข้างหน้า คุณลูกค้าก็จะเริ่มทยอยเข้าอยู่บ้านกัน รอยยิ้มอันอบอุ่น และยังได้คุณภาพชีวิตที่ดีที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของโครงการ พร้อมบ้านสวยที่จะช่วยให้ทุกๆวันทุกคนอยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุขอยู่ในบ้านกันนะคะ เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันกับโครงการ KGrandVille แล้วพบกันนะคะ